ไขมันสูงอาจไม่ใช่เป็นเพราะหมูสามชั้น แต่เป็นเพราะยาความเครียด ความแก่
ความเครียดเนี่ยร่างกายก็ต้องสร้างฮอร์โมนความเครียดมา support ฮอร์โมนความเครียดก็สร้างจากคอเลสเตอรอล ยาความดัน ยาขับปัสสาวะ ยากันชัก ยาจิตเวชอาจจะมีผลทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นได้
คนปัจจุบันน่ะเราอยากกินตลอดเวลาเช้ากลางวันบ่ายเย็นกลางคืนก่อนนอนอีก น้ำตาลมันมาตลอดเวลามีภาวะน้ำตาลเกินมันมีอาการยังไงบ้างอะครับ
ทุกวันนี้เราเจอเบาหวานในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆ เริ่มมีอาการแบบอ่อนเพลียง่าย หงุดหงิดง่าย ไม่ค่อยมีเรี่ยว ไม่ค่อยมีแรง เอ๊ะ ทำไมเราปัสสาวะบ่อยขึ้น หิวน้ำบ่อยขึ้น อาจจะมีอาการทางผิวหนังด้วย เจอบ่อยที่หลังคอบริเวณรักแร้ ดูเหมือนขี้ไคลแต่ขัดไม่ออก
ทุกชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวายหนึ่งสาเหตุหลักก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง
เกลือเนี่ยในคนที่เป็นความดันไปแล้วนะครับ ควรจำกัดอยู่ที่เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันนะครับ
ร้านส้มตำปูปลาร้าหนึ่งร้านย่านราชเทวีหนึ่งจานมีโซเดียม แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มิลลิกรัม
สูงมาก
ว่าเราเป็นเบาหวานไปแล้ว แล้วเราไม่ได้รักษาอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ บางคนนี่ตาบอดถูกตัดขาหรือไตวาย